สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปลาย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับ วันนี้เปิดเยอะครับสามแม่นะครับ สวยๆนะครับ ราคานี่เป็นราคาที่ประหยัดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ขอฝาก ไอ ดี ไลน์หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ สนใจถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ผมถ่ายให้ฟรีนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่ารบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อออฟครับ
อยู่ที่หมู่อะไรครับ
อยู่หนองเต่าครับอำเภอเอ้ยอยู่หนองเต่าทุ่งใหญ่อำเภอเมืองครับจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ๋อ บ้านน้องเต่าเป็นเอ่อหมู่อะไรนะ
หมู่หมู่สี่ครับ
หมู่สี่นะครับตำบลทุ่งใหญ่เนาะ
ครับผม
ครับอ่ะแล้ววันนี้เปิดแม่นี้แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับวันนี้
แม่บุ๋มครับ
แม่บุ๋ม โอ้ <laughs> ชื่อมันวัยรุ่นเลยนะเนาะ แม่บุ๋มนะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่บุ๋มเนี่ย
แม่บุ๋มให้ลูกมาสามตัวแล้วครับ
อ๋อ อยู่ในท้องมีไหมตอนเนี้ย
อยู่ในท้องไม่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 ทราบเหมือนกันครับเพราะว่า
อืม ตอนนี้อยู่ในท้องก็คือ ถ้างั้นเราก็ตีเป็นท้องว่างไปเนาะ
ครับผม
แล้วลูกเขาติดกี่ตัวครับ
มีลูกลูกติดสองตัวครับ
ลูกติดสองตัวเนาะสามหางเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผมสามหางครับ
แม่นี้สามหางนะครับ อ่า ลูกตัวโตเป็นเพศอะไรครับ
ลูกตัวโตเพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้เนาะ
ตัวเล็กก็เพศผู้เหมือนกัน
อ๋อตัวเล็กก็เพศผู้นะครับ
ครับ
ตัวเล็กนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สี่เดือนได้ครับ
ตัวตัวนี้ อ๋อสี่เดือนละ แม่ก็มาอยู่ที่นี่นานยังครับแม่เนี้ย
แม่นี้มาอยู่ที่นี่ สี่ สี่เดือนก็ตอนมันออกเลยครับ
อ๋อ ลูกตัวนี้มาออกที่นี่
ไม่ได้ออกที่นี่ครับไปซื้อมาตอนได้สิบกว่าวัน
อ๋อไปซื้อมาครับครับครับ ก็คืออยู่ที่นี่มีคุมฝูงอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีเนาะ
ไม่มีพ่อคุมฝูงครับ
อืม ไม่แน่นะครับ แม่อาจจะท้องว่างอยู่เนาะทางนั้นเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงของแม่ก็คือ
รับประกันที่ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามห้านะครับ รับประกันที่ร้อยสามห้านะครับ แข้งขาดีครับเดี๋ยวลูกจะ
ครับผม
เดี๋ยวลูกจะไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร แข้งขาดีนะครับ แล้วก็ มีอ่องอยู่ สองอ่องนะครับ
ครับ
อืม
ควายเพิ่งลงโคลนมาพี่
เออควายเลอะหน่อยวันนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับสามหางสามชีวิต
เปิดไว้ที่เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ลูกสองตัวนะครับ ตัวนั้นคือตัวผู้พี่ ตัวนี้คือตัวน้องนะครับ อ่าสามตัวนี่เก้าหมื่นเจ็ดนะครับ
เครื่องครับ ตื่นกล้องตื่นกล้องนึกว่าหมอมาฉีดยา
นึกว่าหมอนะครับ ซื้อมาจากไหนครับควายตัวนี้
ควายนี้ซื้อ หนองกระทุ่มครับ
น้องกระทุ่มทับทันนี่นะ
ครับผม ซื้อควายควายป้าป้าป้าประจำ
อ๋อ
ป้าอะไรที่พี่ไปถ่ายมานี่แหละผมไปซื้อต่อเขามาครับ
แล้ว <laughs> เคยถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ครับผมดูในนี่พี่ไง
อืม อ๋ออ๋ออ๋อครับผม เอาละครับแม่นี้นะครับชื่อแม่อะไรนะแม่บุ๋ม
ครับผม
แม่บุ๋มนะครับสามชีวิตนะครับแม่นี้ครับเก้าหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดนะครับส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามห้ารับประกันนะครับ เล็บดีครับ แข้งขาก็ดี หางดอกไหมครับ
ไม่ดอกครับ
ไม่ดอกเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีหางดอกไม่มีตำหนิเนาะไม่มีตำหนินะครับ
ที่นี่ไม่มีหางดอก ไม่มีครับที่นี่ไม่มีหางดอกเลย
ลูกก็เป็นเพศผู้ ทั้งคู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายท้ายก่อนเขาจะห่วงท้ายไหม
ไม่ครับไม่ห่วงครับ มานี่หนูมา ถ่ายหน่อย
อย่าลูกอย่าอย่าอย่า
อืม อยู่เฉย นี่
<laughs> ท้ายสวยครับท้ายสวยอยู่ เออ
คิดว่าหมอ
<laughs> คิดว่าหมอจะมาฉีดยานะครับ ท้ายสวยครับท้ายไม่กระดูกนะครับท้ายมะนาวตัดอยู่ครับ
ครับ ครับ
เอาละยังอีกเหลืออีกสองแม่นะครับไปเราไปสองแม่นู้นนะครับ มีเยอะนะครับที่นี่มีกี่ตัวครับทั้งหมด
มีสี่แม่ครับแต่เปิดสามแม่
อ๋อเปิดสามแม่นะมีทั้งหมดสี่แม่นะครับเอาแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่นี้ชื่อแม่บ๊อบครับ
แม่บ๊อบนะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่นี้
แม่นี้ ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสิบสองอยู่ในท้องมีลูกไหม
อยู่ในท้องไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่เพราะผมว่าเพิ่งได้มาก็
อ๋อได้มาอยู่นานยังครับแม่นี้
สองเดือน ได้สองเดือนได้ครับ
สองเดือนแล้วเนาะ อ่าแม่นี้ชื่อแม่บ๊อบนะครับส่วนสูงร้อยสามสองมีลูกติดเป็นเพศอะไรครับ
เพศผู้ครับอยู่นู่น
เป็นเพศผู้อายุเท่าไหร่ครับลูก
ลูก เพิ่งหย่านมไปเนี่ยครับ
อ๋อเพิ่งหย่านมเนาะน่าจะประมาณสักเก้าเดือนสิบเดือน
ครับ
นะ เปิดเท่าไหร่ครับสองแม่ลูก
เปิดที่หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
ราคาให้ต่อรองได้เลย
ต่อรองได้นะครับให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วเนี่ย
เพิ่งมานี่น่าจะเป็น สองตัวครับ
สองตัวเนาะลูกลูกตัวที่เกิดมาแล้วคือตัวที่สองเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราเราตีเป็นท้องว่างอยู่ใช่ไหม
ครับผมครับผมเพราะว่าผมไม่มีพ่อคุมฝูง
ท้องอ่า อ๋อครับครับยังท้องยังว่างอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลูกอย่าอย่า เล็บดีครับ อ่าแข้งขาดีนะครับไม่มีตำหนิ หางไม่ดอกใช่ไหม
ครับไม่มีครับ ที่บ้านไม่มีหางดอก
มีขวัญนะครับมีขวัญตรงกับขาหน้าเลยนะครับแล้วก็เป็นในตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวมาที่สะบักนะครับเกือบเกือบจะลงอู่เลย แม่นี้นะครับขวัญอยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ นี่นี่นี่ เชื่องไหมค่อนข้างเชื่องไหมแม่นี่
เชื่องครับไป
ปกติเชื่องเนาะ
เชื่อง
โดยมากมันเข็ดฉีดยาแล้ว
เออเขาเข็ดเข็ม
เข้าไป
ลักษณะนี้ควายเชื่องนะ
แต่เห็นแปลก
อยู่นี่ผมกอดได้พี่
เออ
เห็นแปลกแปลกหน้ามาแล้ว
นะครับ หกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดนะครับแม่ลูกนะครับลูกเป็นเพศผู้
นู่นครับลูกตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อลูกลูกก็ใหญ่ลองลองไล่มาที่
แม่งไล่ไล่ท้องมาดิ
ไม่มาว่ะมันเอาแม่ไปนี้
ยาลูกยายายา
แม่ไปโง่ดีกว่า
ท้องไหม
เอามาไม่มา
นี่ท้องอยู่นี่ ไป
ช่องเขาก็สวยนะครับ
ไปท้องไหม
มี อ่ามีขวัญนะครับทั้งสองฝั่งนะครับอยู่จุดเดียวกันเลยครับตรงกับขาหน้าแล้วก็
ท้องไหมเนี่ยมาแล้วพี่
ยาวไปที่สะบักตรงนั้นนะครับ
เนี่ยลูก
อ๋อนี่ลูกชายเขานะครับนี่นี่นี่ เพิ่งหย่านมไปนะครับ เนี่ยครับสองตัวนี้คือหกหมื่น
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดนะครับท่านผู้ชมครับ ชื่อแม่
นี่บ๊อบครับ
แม่บ๊อบนะครับส่วนสูงร้อยสามสอง
ครับผม
อันนี้ก็ มาจากไหนควายเนี่ย
ฝ่ายนี้มาจากเนินเหล็กครับ
เนินเหล็กอยู่เขต
อยู่อุทัยเนี่ยครับ
อุทัยเนี่ยนะ ครับครับอ่ะไปเราไปแม่นู้น แม่นี้ก็นี่นี่ก็เป็นลูกลูกลูกสาว
นี่ลูกสาวครับลูกตัวเมีย
โอ้อั้นดีลูกสาวเนี่ย
ยัง ยังกินนมอยู่เลยพี่
ยังอ๋อยังยังกินนมอยู่ใช่ไหม
ครับ
<laughs> โอ้ลูกสาวสวยดูยาวๆนะครับ แม่นี้สูงเท่าไหร่นะแม่เนี้ย
แม่นี้ ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสามนะครับอยู่ในท้องมีไหม
อยู่ในท้อง
อย่างสีว่าง
ยังไม่มีครับเพราะว่า
ยังยังว่างอยู่นะครับ
น่าจะท้องว่างครับ
ลูกยังกินนมอยู่อ่ะ
อ๋อ
พร้อมผสมอ่ะพี่
อ๋อ สูงเท่าไหร่นะเนี่ย
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามนะครับชื่อแม่
แม่งาม
แม่งามนะครับให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้ว
ประมาณสองตัว
ครับผมสองตัวแล้วพี่
ประมาณสองตัวไปแล้วเนาะ
ครับ
อืม ขวัญก็มีตรงขาหน้านะครับท่านผู้ชมครับ มีตรงขาหน้ายาวไปถึงสะบักเหมือนกันครับแม่นี้ อ่า ตรงนี้นะครับยาวไปถึงสะบักเลย อัตลักษณ์ก็ก็มีนะครับมีอ่องอยู่นะครับ อืม อ่า ออกจะย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยว เราหันหน้ามาทางนี้ได้ไหมหันหน้ามาทางนี้เออ
งามมา งามมานี่
อ่าโอเคครับยาวลูกยายายา ครับมีอ่องสองอ่องนะครับ อ่าแข้งขาดีเล็บดีนะครับ หางไม่ดอกเนาะ
ไม่ดอกครับ
เปิดไว้ที่
เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปดนะครับแม่นี้ลูกเป็นเพศเมียนะครับลูกสวย
ครับ
ทางเท้า
แทงไรลูกมาดิ
ท้ายก็สวยนะครับ อย่าลูกอย่าอย่าอย่า ท้ายก็สวยดี พูดถึงว่า
เชื่อง
อ่า ถ้าล้างดีๆเนี่ยสวยนะแม่นี่เนาะ
สวยครับ
แม่นี่สวยนะครับ
ไม่ ไม่
เออคือควายที่นี่เขาจะปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ
ไปเล่นโคลนกันมา
อ๋อนุ่นนะมั้งลูกเขาเนาะ
นู่นนะครับมาแล้วครับลูกเขา
เดี๋ยวพาไปชมลูกนะครับลูกสวย
ลูกตัวเมียครับยังกินนมอยู่เลยพี่
อ๋อลูกยังกินนมอยู่เนี่ย
ครับผม
<laughs> พูดถึงถ้าถ้าเขาตั้งท้องเนี่ยเขาก็จะสลัดออกแล้ว
ใช่ครับอันนี้ยังหกมา หกจะเจ็ดเดือนแล้วครับลูกเขาอะ
อ๋อเนี่ยนะ
ครับ
นี่นะครับเป็นลูกเป็นเพศเมียครับสวยดี นี่ตัวนี้ อ่าสรุปแล้วครับแม่นี้เท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปดแม่นั้น
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปดนะครับแล้วก็แม่นู้น
แม่นู้นเก้าหมื่นเจ็ดพี่
เก้าหมื่นเจ็ดนะครับชื่อแม่อะไรนะ
แม่บุ๋มครับ
แม่บุ๋มเก้าหมื่นเจ็ดแม่
แม่บ๊อบ
แม่บ๊อบ
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดนะครับแล้วก็แม่
แม่งาม
แม่งามนี่
เจ็ดหมื่นแปดครับ
เจ็ดหมื่นแปดนะครับท่านผู้ชมครับสนใจโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดสี่สี่เก้าสามแปดแปดสี่แปด
ครับคุณ
เอครับ
คุณเอนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สามแม่วันนี้นะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหางนะครับ <laughs> เจ็ดชีวิตนะครับสามแม่เจ็ดชีวิต อ่าสนใจก็โทรมาต่อรองราคาได้นะครับทุกตัวต่อรองราคาได้หมดแล้วครับฝ่ายชาแนลชัยมงคลนะครับ
ครับ
ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ